พิจิตร
วะ
อีกินข้าวเลยไหมแม่มจะได้ไปตักวันนี้เลี้ยงพักอินบนยากแรกว่า
เดี๋ยวพี่ตักเองเก่งใจไม่ห่านชายไปตาไปเล่นพายยายเผื่อนต้องท่า
วันนี้แม่มขี้คานไปไม่รู้ไซเหมือนกันอยากอยู่บ้านทั้งวันอยู่กับผีดีว่า
เป็นไรวันนี้พี่ว่ามันแปลกแปลกแล่งพบวันแรกแปลกอู้แปลกตา
แปลกตรงไหนเราเมียเอาใจพัวเผื่อคำมาขอบครัวใช่ไหมละพัวจ๋า
แม่มอยากได้ไรไปไหนก็บอกมาไม่ต้องลีลานุคนก็ตาฟัง
หมู่นี้เราเห็นว่าคืนนี้นัดเพื่อนๆสมัยเรียนทุกคนเลยไปกินน้ำชากันในพับ
หืมกินน้ำชา
กินน้ำชาแต่แม่บอกหมู่นี้เลยว่าน้าไม่ได้ไปเลยซ่าแม่มัน
แล้วใส่ไม่ไปไปตา
แม่ไม่อยากไปจริงๆแต่หมู่นี้ว่าถ้าแม่ไม่ไปคาดแม่คนเดียวเลยว่าต่างอง
เออไปตาเดี๋ยวเพื่อนอีว่าปันนูปันนีแล้ว
ปีที่ไหนแม่ไปเหรอ
เออไปตา
เออเดี๋ยวแม่ไปสักแป๊บก็ได้เมียน
แล้วไปทำไรเราสักแป๊บคอยรับฟอร์มเพื่อนทีเดียวนู่นแหละ
เอาแบบนั้นเนอะอันแม่ก็ไปเลยชุดก่อนนะไม่ใช่มีชุดใส่ที่นี่คืนนี้
แล้วเปลี่ยนชุดไหมที่เพิ่งรีเซ็ตแควนอยู่หน้าตู้วันของใครอ่ะ
ของแม่มเลยแม่มริดตั้งไว้แบบนั้นแหละเพื่อใครแต่งงานกันตอนนั้น
ก็ใส่ชุดนั้นไปก่อนเลย
เออใส่ชุดนั้นไปก็ได้ไม่ยันคืนนี้
ไหนไปลองใส่ไหมพี่เลยที่
เออเดี๋ยวแม่มไปลองแลก่อนว่านะ
น้อง คืนนี้พบกันนะไอ้แม่มไปเดี๋ยวปั๊บ เออ เดี๋ยวพี่ไปเปิดห้องรอก่อนนะ จ้าจ้า แค่นี้แหละ ทิศ เราก็เล่นกันที่ ไม่ไอวันนั้นสู้ไม่ใช่เราเล่นนี่ที่บ้านสู้วัด แล้ววันนั้นเรามีกันเดียวสู้เล่นปื้อแล้วนู่สู้มีสองคันนู่ก็เล่นกันที่ เราอีเล่นทั้งสองคันเลยเบอ เราไม่เล่นก็ได้เมียน ซุยเล่นเลยไหมอ่ะเอาได้เราให้สักคัน เล่นเลยสู้ให้เรากันนี่ สู้เอาสิบโลก็ได้เอาแต่สู้ต้องให้นุ่มเรากินนิดก่อนเลยหมดแล้วเว้ย มีไอเล่นแล้วมีอันไปตามรอบบานสู้นู้ เอาเด็กเดียวบอกไว้เราเล่น มีไอแล้ว อืม รับบานก็ได้เมีย สิริ
ว่าพรือ พี่หลวง
ไอ้ยะ ร้อยเหลาเรียกกูผีล่วงเบื่อจังนี่เล่นได้ดีวะทำได้ดีวะ
เล่นจุ้มจี้จุ้มจวดสองคนเอาไม้
อะไรนะ
จุ้มจี้จุ้มจวด
เล่นปันบือเหลา
ที่เขาร้องว่า
ลองว่าปื้อ
จุ้มจี้จุ้มจวด พาลูกไปบวช ถึงวัดถึงวา พอสึกออกมา ตุ๊กตาพุ่งป้อง ทำท่าไหว้เค แค่คอกไขขาด ทำท่าไหว้ถาด ถาดพลัดใสหัว ทำท่าไหว้ผัว ผัวชัดพลัดซ่วมขี้
กูเล่นไม่เป็นกูเด็กในเมือง
หันไปเล่น ตบอีแปะ กาได้
อะไรเหลาละตะบีเปะ
หัวก้อย หรือว่า ก้อยมือหัน
ไอ้ยะเก่งเหลานะเล่นเป็นทุกอย่างนี่มึง
กูเล่นเป็นเพแหละ
สิริ ร้านส้มตำร้อยเร่งไปทางไหนเวะ
ไปทางเดิม ที่ไปแรกแต่ว่า ทางเดียวกับบ้านเมียน้อยมึงหัน
เปรตจริงสิรินี่อ่าเดี๋ยวให้กูรับกับเมียแล้ว
แล้วมึงถามกูไซนี้
ไม่มันมันเคี้ยว กูมากับเมียสิริ
กูเพลอรู้เราว่าเมียมึงมากัน
มันมัวแล้วสิริรวนแล้วนี่กูวะ จับ ที่แห้งลงกุก ความสุขเนื้อ
หิวน้ำโคกน้ำแข้งตั้งแต่หัวเช้ามอกสามจับฟันรอกเอาให้ฮอกลุกที
ที่กูแค่กินก็แค่ไปทำงานไม่ใช่นอนขี้คานมึงอย่าพานแรงที่
วันนี้ไม่กินทำงานไม่ได้ไม่กินจนตายใช่ไหมละน้ำนี้
เฮ้แม่ไม่ใช่ผิดกฎหมายกินได้นี่ซ่าว่าแค่เราไม่ใส่ยาก็ไม่ผิดได้ที
มึงลองคิดแลดีๆทำหยุดสิ่งนี้มึงเลือกตังเท่าไร
ไม่กินก็ไม่ใช่เรื่อง
ไม่เลือกแล้วมึงเอาไปไหนอ่ะ
มือมึงอะไรเอาหมด
เฮ้กูเก็บเผื่ออนาคตของเราเพเลย
อนาคตไม่สำคัญก็แค่ปัจจุบันฉันได้กิน
ปัจจุบันก็แค่ได้กินเหรอวะ ได้
มึงทำอะไรไหมมัน
ปัจจุบัน
อย่าเทนะ
ปัจจุบัน ก็แค่ได้กิน
มึง
มามึงข้ามา รับโดยไม่ต้องยันแต่ทุกยันจนรับ ส้มหน้า